สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบอลอีกแล้วนะครับ วันนี้บอลนะครับจะพามาชมนะครับกระบะ Revo 2.4 ตัว Entry สีขาว Super White นะครับ วันนี้ไม่ธรรมดาครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง Forteza แล้วรอบคันนะครับ ชุดแต่ง Forteza รอบคันนะครับ คุณลูกค้ามาดูนะครับ นี่ใกล้ๆเลย ตัวนี้นะครับมีความพิเศษโดดเด่นยังไงหนึ่งนะครับกระจังหน้าสวมเข้าไปเลย จะมีคำว่า Revo แล้วก็บริษัทคำว่าแล้วก็มีลายคำว่า Forteza ข้างหน้านะครับผมตัวนี้นะครับชุดแต่งดูบุกบึนมากๆนะครับ สวยเท่สปอร์ตมากๆเลย แค่นั้นยังไม่พอนะครับ ข้างหน้ามีแล้ว ด้านข้างก็ต้องมีตามสิครับ ด้านข้างนะครับ เป็นตัวแนวซุ้มล้อทั้ง4ล้อเลยนะครับ ผมสีดำนะครับ ดูบุกบึนแล้วก็มีในส่วนของเข็มหมุดนะครับ ตัวนี้สีเงินนะครับ และที่สำคัญนะครับคุณลูกค้าครับ ตัวนี้เรามาพร้อมกับสติกเกอร์ด้านข้างของ Forteza นะครับ ชุดแต่ง Forteza นะครับ มีแค่โตโยต้าขอนแก่นนะครับ ในจังหวัดขอนแก่นมีแค่เจ้าเดียวนะครับ ผมที่มีลิขสิทธิ์นี้นะครับ ที่ของที่อื่นจะไม่มีนะครับ กระบะ Revo 2.4 ตัว Entry สี Super White ตัวนี้นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับนะครับ ระบบการติดตามรถนะครับผม ตัวนี้นะครับพิเศษยังไง รองรับ Apple CarPlay Android Auto เราสามารถเช็คข้อมูลรถยนต์นะครับ ผ่านมือถือได้เลยในระบบ Toyota T-Connect ของเรานะครับ ตัวนี้ครับโดดเด่นมากๆนะครับ ผ้าสีดำนะครับผมเป็นลายตะเข็บได้สีเงินสีขาวนะครับ ตัวนี้ฮะคุณลูกค้ามาดูด้านข้างอีกทีหนึ่งนะฮะตัวนี้ไม่ธรรมดาย้ำอีกครั้งนึงนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับโหมด Eco Mode นะครับ แล้วก็ Power Mode นะครับ ตัวนี้ Eco Mode จากประหยัดพลังงานนะครับ Power Mode จากใช้พลังงานนะครับ ขึ้นเขานะครับ ขึ้นทางลาดชันนะครับ แล้วก็อยากเร่งแซงกด Eco Mode พุ่งพูดเลย หลังติดเบาะเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ธรรมดาของเราแล้วก็ตัวนี้เนี่ยซุ้มล้อมาแล้วนะฮะซุ้มล้อมาแล้วกันชนท้ายต้องมาตามนี่ฟรีนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าฟรีนะครับ มาซื้อกับบอลนะครับ บอลแถมให้ฟรีเลยชุดแต่งรอบคันตัวนี้ไม่ธรรมดาสวยมาก แล้วก็มีที่นี่ที่เดียวด้วยนะครับผมโตโยต้าขอนแก่นที่เดียวนะครับ ที่มีลิขสิทธิ์ของ Forteza ให้คุณลูกค้านะครับกันชนท้ายนะครับ สวยมากๆนะครับย้ำอีกครั้งว่าสวยมากนะครับ ชุดแต่งมาพร้อมชุดแต่งไฟท้ายตัวใหม่นะครับ เป็น LED นะครับ เป็นเลข 3 นะครับ สวยมากตัวนี้ มาพร้อมกับนี่ฮะรอบคันเลยเต็มๆนะฮะมาดูด้านข้างด้านหนึ่งนะครับผมด้านในห้องโดยสารนะครับ ตัวนี้ ระบบความปลอดภัยนะครับ ถุงลมด้วยกัน 3 จุดนะครับพวงมาลัยใต้หัวเข่าผู้โดยสารด้านหน้านะครับพวงมาลัยใต้หัวเข่าผู้โดยสารด้านหน้านะครับ3จุดนะครับพวงมาลัยนะครับ และที่สำคัญตัวนี้ตรงพวงมาลัยนะฮะเป็นระบบมัลติฟังก์ชันนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงเลือกเพลง โหมดโฮนะครับ speakerphone นะครับวางรับสายวางสายวางสาย รับสายวางสายนะครับ มีหมดนะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ระบบ หน้าจอ MID ของเรานะครับ สามารถปรับแต่งตัวนี้ได้นะครับ ผมสวยงามมากๆนะครับ ตัวนี้ และที่สำคัญหน้าจอตัวนี้ ขนาด 8 นิ้ว นะครับ 8 นิ้วนะครับ ตัวนี้แต่ไม่มีกล้องด้านหลังนะครับ เพราะตัวนี้เป็นตัว Entry ตัวเริ่มต้นนะครับ คุณลูกค้า เกียร์ทั้งหมด 6 speed นะฮะเกียร์ทั้งหมด 6 speed นะฮะจุใจมาก 6 speed นะครับนี่ฮะ 6 speed เลย เน้นๆเลยนะครับ ผมตัวนี้ แอร์ก็ปรับปกตินะครับผม กระจกพับเก็บไฟฟ้านะครับ กระจกพับเก็บไฟฟ้านะครับ สวยมากทันสมัยมากนะครับ คุณลูกค้ากุญแจก็เป็นกุญแจรีโมทนะครับ ผมตรงนี้ กุญแจรีโมทเนี่ยมีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยกระบะตอนเดียวแคปเตี้ย กระบะยกสูง เป็นกุญแจรีโมทให้คุณลูกค้าหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ และที่สำคัญนะครับ โปรโมชั่นวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำก่อน โปรโมชั่นวันนี้นะครับ ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำนะครับ ดาวน์น้อยส่งน้อยนะครับ ตัวนี้และที่สำคัญเรามีโปรโมชั่นพิเศษขับฟรี 90 วันให้คุณลูกค้าด้วย ย้ำนะครับขับฟรี 90 วันนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่กระบะรีโวนะครับ ตัวอื่นก็มีเหมือนกัน ขับฟรี 90 วัน เก๋งกระบะเรามีให้คุณลูกค้านะครับ อยากได้โปรโมชั่นแบบไหนทักหาบอลได้เลยนะครับ ติดเครดิตเรามีทางออกให้นะครับ คุณลูกค้าสามารถซื้อได้แน่นอนนะครับ ดาวน์น้อยส่งน้อยเรามีให้นะครับ โปรโมชั่นจุใจเลย และที่สำคัญในส่วนของกลุ่มอาชีพข้าราชการด่านหน้านะครับของพยาบาลนะครับ เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยไม่ธรรมดานะครับ คุ้มมากๆซื้อช่วงนี้ครับ สนใจนะครับทักมาหาบอลได้ที่ 0942918858 นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ 0942918858 นะครับ บอลอยู่โตโยต้าขอนแก่นสาขาชุมแพตรงข้ามโรงเรียนชุมแพศึกษานะครับ ก่อนถึงอีซูซุนะครับ ยังไงถ้าทักมาหาบอลบอลมีโปรโมชั่นพิเศษให้แน่นอน วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ